สวัสดีครับวันนี้เราจะมา แนะนำเซิร์ฟกันนะครับ เซิร์ฟ นี้เราจะมาเล่นให้ดูด้วยนะครับ ถ้าถ้าจะเล่นนะครับ ให้กดไปตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับ มันจะให้เราตรงนี้นะครับ ให้เราไปหลบอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ ให้เราตรงไหนไปตรงไหนก็ได้นะครับ นี่ครับมัน มันจะให้เราขุดลงไปข้างล่างนะครับ ให้คนอื่นตกนะครับ เราต้องอยู่ให้ได้นานๆนะครับ นี่ครับตกลงมาชั้นสองครับ นี่ครับ เราต้อง ตีบล็อกนะครับให้เขาตกนะครับ ต้องอยู่ให้ได้นานๆนะครับ ชนะมันก็จะไม่มีอะไรให้นะครับแค่ แค่ แข่งเพื่อความสนุกสนานแค่นั้นนะครับ พอมัน นี่ครับพอตกลงมามันจะ อยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ให้เรา เข้าไปไหนก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด แชร์ กด ซับสไครบ์ กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ